ปลาเผาพี่น้องตัวใหญ่ๆกินพันกระปุ้นพี่น้องมาเนี่ก็มีน้ำจิ้มนะพี่น้องก็มีน้ำจิ้มตัวนี้จะเปรี้ยวเล็กน้อยตัวนี้จะมันๆนะพี่น้องก็มีย่างกระดูกหมูพี่น้องตัวนี้ก็มีผักพี่น้องผักรวมมาเนี่ยก็มีผักสลัดเนาะแล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็มีผักสะะรแหน่ก็มีผักบุ้งลาพาพี่น้องมีใบผักอีเลิศเนาะใบชมพู่เนาะคนไทยพื้นเดิรนเนาะแล้วก็มีผักถั่วพูพี่น้องก็มีถั่วผักเง่านำพี่น้องอยู่นี่เนาะโอเคพี่น้องมากินกันเลยันี้ ทนก็กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พ te ี่น้องยินดีต้อนรับทุกสองกอบการชาแนลพากินบะเตียบาเด้อบะเด้อพี่น้องมาหนึ่กินพันกระปุ่นกิ่พันกระปุ่นหรือจะกินเข่าก่อนทานเอากินเข่าดีกว่าพันกระปุ่นอะไรกี่พันกระปุ่นหรือกินเข่ากินเข่าเด้อพี่น้องนี่เข่าก็มีกระปุ่นนะพี่น้องพันกระปุ่นแต่ว่าทานซีเป็นบทนัดแล่พันกระปุ่นกินเข่าดีกว่าเพื่นว่ากินเข่าพี่น้องทำการมาหนี่ง ก็มีปลาเผาพี่น้องตัวใหญ่ๆปลาเผาตัวใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องแล้วก็มีน้ำจิมำจ้มเนาะน้จิ้มซองแบบจิ้มซีฟูดตัวนี้ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มพุดเดียวตัวนี้ <c oughs> ตัวนี้มีกระดูกงัว,งวงพี่น้องไอ้กระดูกหมูตัวนี้ก็มีพักทุกอย่างรวมหลายอย่างพี่น้องแล้วก็มีพักอันนี้เนาะ okay. พี่น้องไ่อยากเห็นเนาะพี่น้องในวันที่เกิดได้ไห่อยากเห็นพักท่านเอ้ยเสียนโตก็จัะหน่อยพี่น้องอยาเห็นพักน,กนี่ก็มี โอ้เสียงหลุดลายพี่นอ้องเอ้ยเดี๋ยวหลุดไปก่อนในวารใหม่อันนี้ผักสลับพ anyway> ี่น้องกินพันธุ์กระปุ่นนะพี่น้องนะผักสลับงามๆพี่น้องก็มีผักกาดขาวนะพี่น้องแล้วก็มีผักอีเลิศ์ผักอีเลิศเนาะคนลาวผลกระเสี๊ยนผักอีเลิศคนไทยเิผเอื่นใบชมพูเนาะอันนี้เนาะอันนี้ผักบัวระพาพี่น้อง นี่เป็นผักบัวละพาเนาะตอนนี้แล้วก็มีผักสะระแหน่ผักสะระแหน่พคนเราเอือนผักเทอมเนาะผักเทอมคนเราเอือนผักเทอมอ่ะเห็นบ่าผักเสทอมคนไทยเพิ่นเดผักสะระแหน่พอมันไปอยู่ทุกอย่างได้เพิ่นเลยผักสะระแหน่สะระแหน่ทุกอย่างนะวิ่ยๆแล้วก็มีข้าปุ้นน,นี่เนาะข้าปุ้นก็คือขนอมจีนเนาะคนไทยเพิ่นข้าปุ้นเอ้ยคนไทยเพิ่นขนมจีนคนเราเพิ่นข้าปุ้นข้าวุ้นมาๆพี่น้องกินกันมาหนิกินข้าปุนน้นพันข้าปุ้นตัดซีพ,น,น,น,พนุนหานะทำไม่เลยมันดัง กิพันขปุญพี่น้องอันนี้ไม่ทักกินเข่ากินแต่แต่ตท่านไหมผมมาอะไร 1> 1, พันขบุญเดี๋ยวพี่น้องจะกินพันขปุญให้เบิ่งมาแกขปุญกันจังหน่อยเอาไว้ใส่ไว้เลยเป็นยังงานเกี้ยงละฮะเป็นขปุญไว้ใส่บัตรนี่เอาลงใส่เข่าเนี่ยขปุญขึ้นนี่อืตัวนี่กินเข่าตัวมาพี่น้องพันขปุญเบิ่งใส่ผักใหญ่ๆเดี๋พี่น้อง ยามันเหี่ยยุ่พไปนองเลยพงายงบุษฐานตั้งตึกเลถึงเบ่งซีบับบนกิมไปจันจอืมนอนไปนอซีมือคนนั้นมวเอาเลยปนะวดปหนักไนนะ่นอนเขใไง่ๆเนาะเอาตัวนี้เนาะแสบๆซี่เปเผ็ดมันๆเลย ลมปากกว่าพี่น้องเด้ออืมอืมทำไงมือลมปากพี่น้องเอ้ยใส่น้ำลังเอาผักทีเดียว มันเลิปากไป้นาะซศๆไป่นอะมันจิงเอานปไหมันมีบนวางกางเลยรไปเนองมันเลือโต๊ะอะไรไป่นองมันร้ายพวกล่ะไใส่แจงหน่อยใส่จานไว้ยุดุมเด้ยวไปเนาะก่อนักญยาดไว้ยู่ดุมเดียกับปุ่นกว่ายื่เทิงบันบอลมันมีบน่างเลยไป่นองโต๊ะมันน้อย ว่หน่อยกับบร่อยได้ใหญ่เติมเพื่ตัวอนี้มันลายพดเนาะกินแล้วทันปานีีแล้วพันอีปุ่นตอนแรสแสบบงน้ำจิ้มตอนนี้ตอนี้จะเป็นชีพูทธเหรออืมเป็นบวมมันคุณนายแมวควจะบอกกินได้ตัวมันเปนบวมมากเปียคุณมักมันก่อนเนาะโอ้โหเหียมาเลยเนาะอืม กำรัง้อทำไรก็มากัดื่มกเล็กไลน้ำเดือพี่น้องกดซับตะไครน้ำเดือพี่น้องเตปกติไงน้ำเพื่อจิบผัดขี้ใหม่เนาะทานซีิขี้เหมือสงกรันเหมืนวังยิดูมัพี่น้องมวมันดมัดูห่งวนี่ เอ,อข่ากัน,นยอ,อย่างได้ไวมฮหาิงเข่าอ่าวหย่เหรอขัดข่าไปเนอเดินวเราไิกินไปหนาะคือเิ้กินไปอนาะ สลัด่ะสลัดแต่ข้าสลัดมาห่อจดไปห่อตัะทถตัวแดนแต่ข้าวังหน่อยมุเคยกินพันุแค่จังในนอวันวนพันธุ์ขบุญอนีเป็นเบาได้เป่าพันธุบุญแค่พันธุ์ขุวันวนอะไรเนาะกินไปกินมาบ่แส่พอกินใส่น้ำยาเลยพี่น้องมูจักเนาะบจักว่ามันแส่ยังไงเนาะ ก็กทำธรรมดาเห็นในใจผู้เดียวดอกมันก็กแสพบสนันแค่ใส่เน้นซ้ำไปตั้งที่เต็มยา่าใส่ซ้ำเสบกว่าเพราะฉะนั้นตัวเคยกินเด้แต่ตัวอยู่บนเนาะก็นอ,อนบริเวนเมืองขโมงคำใหญ่หาาอะไรล้มปากนาหน่อยแหละสังหารที่ลองท่านเด้อจานมาลอง มี่ยกุ่มนะครับในกุ่มข้าวไร่เนาะขาดตะกุ่งพักพักแขนลังเนาะมันบอกเริ่มปากทำมันใหญ่โว้ สองคนกับทันฤีขือเก้าไป่นองทันฤีมันอยู่แจ่เขาไม่จะเขากล่เขาแบบเิ่นติดตดิดกลกษีเผิ่อเพิ่เป็นคนดังเลยพีเนองเพิ่นมองน้าเลยทานฤีเพื่อข้ามองน้าเขา่นคนดังนไปนอะเนอกคนดังเเบียเขาห้องไปเแล้วไอเขาดังเด้อน่าไปเนอะ เดี๋ยวพี่น้องอืออือกรหักน้อโอือมันงี้เนาะบ่าฮึ่มมาเด้อพี่น้องถือเสีกันเด้อพี่น้องช่องผงไทยเราพี่น้องทั้งต่างประเทศนะเนาะพันกระปุกนึ่กันเด้อ บานเฮากินยังน้องมันนี่เนาะนเนา,ะานเดอกเฮาแกงเอาใหม่อนะบ้านเฮาใ่ยาย <c oughs> อันรักขึ้นอาใหม่กนะิน <c oughs> กับเขาเลยคันคินแล้วถ้ากระโดดอาเงี้ยกับเขาขนเขาน้ำปนดอกมาเยอะดยอ มันจะเป็นกระดูกงูไหมกระดูกหางมูชวนหางมัน,นไง่้อะไรอยางเนาะอย่างกะองเนะอืมฮะมันจมันๆหน่อยหน่อยจิมเอมมามันแบปากไหมเนาะครับอเจ๊ คือเผ็ดเ,เนาะเผ็ดมาเลยแสบปากแสบปัญยัง ราสลับไปเนาะสลับนี่ยคเบๆเดี๋ยวคุ้มๆังไงไห้ตัอย่างกันไปเนาะ จั้งทีนะท่านโอเคน้นองขอจบคลิปเพียงเนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด like, แชร์กดซับสไคร้อันเดอพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย